Lagi ngam, lada, lada, logit, ngam, lada Ready? Go! 1, 2, 3, flip! Flip! Ready? Go! Hanya, yeah, yeah. yeah. hanya, Welcome to the world

ให้แม่ดูซิตบอบไนเก่งมากบาบูตบอลแบบไหนเล่นบาบูแบบไหนเก่งต <ber> ังมยิ่งยิ่ง <ills> ิก

Now, Papa, ready, go, one, two, three. Ready, go, one, two, three. Papa, ready, go, one, two, three. ready, go, one, two, three.

9 9 6 7แค่เนี่ยก็มี

ไาทีน <S ý st> ี้นนี้เราจบแล้วอยากให้ผมประกอบากนี้ไปเลยใช่ครับแล้วองศีศาเอามาจบเราทีนไม่ยอมเลยอมขึ้นไหนเพลงเอรักักทียอมร้องขึ้นเครับมาอ้ดเธกอดชักอดเธอ

đã <coughs> qua the <laughs>

คุณมากครับป้าไปเอานุ่นมาอีกนะมาเลยป้าป้าเลดี้ป้าป้าน่เลดี้ go เก่งมากถ่ายแล้วคลิกถ่ายแล้วคลิกถ่ายด้วย เพราะฉะนั้นว่าว่าของโคก็คือเครื่องเพราะที่เค้าคิดครับตอนนี้เรามีสรุป3มหาแม่เอกข้อเข้าไปประดิษฐ์เซอร์เข้าออกทีวีตัดไปเข้าออกทีวีเค้ารู้จริงรู้ว่าทีนี้เราต้องคิดเค้ามีเกลือครับเค้าได้คิดอารักข์ต่อไปคิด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  ko okay. king mother Hi.